นี่ครับคือหลวงพ่อเงินที่ให้ให้ชมกัน คือจะเป็น พิมพ์นิยมนะครับ จะเป็นพิมพ์สามชาย ฐานเตี้ยนะครับ คือหลวงพ่อเงินเนี่ย หล่อเป็น เป็นช่อแล้วมาตัด ตัดทีละองค์ทีละองค์นะครับ แม่พิมพ์ประกบสองชั้นสองชิ้นนะครับ หน้าชิ้นหนึ่งหลังชิ้นหนึ่งแล้วห่อหล่อด้วยหุ่นขี้ผึ้ง นะครับ พระแท้นี่จะจะสังเกตได้ตรงที่ว่าการหล่อเนี่ย การแต่งเนี่ยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ หลวงพ่อเงินเนี่ย คือ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ไม่ใช่ทองเหลืองไม่ใช่ทองแดงคือเป็นโลหะผสม ของแท้ที่นิยม เล่นหากันคือน้ำหนักสิบห้ากรัมหรือว่าหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักหกสลึง คือยี่สิบสองกรัมครึ่งแล้วก็มีน้ำหนักสองบาทคือสามสิบกรัมนะครับ คือ ของแท้สร้างประมาณปีสองพันสี่ร้อยนะครับ โดยประมาณ สร้างที่ กรุงเทพแล้วก็ถูกนำไป ไว้ที่วัดบางคลาน เฉพาะรุ่นสิบห้ากรัมนะครับหนักหนึ่งบาทไอ้รุ่นหนัก หกสลึงและสองบาทเนี่ยก็คือ อยู่ที่ กุในวัดกรุงเทพนี่แหละครับ ถ้าของแท้นี่สังเกตดูไม่ยากครับ ผิวจะ ค่อนข้างที่จะ คือไม่สากมือนะครับ การหล่อเนี่ยคือ ไม่ค่อยจะ เป็นระเบียบเท่าไหร่ คนโบราณทำพระจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยกิ๊กๆก็คืออันนั้นของทำใหม่นะครับ ส่วนของแท้ก็คือ จะเป็นแบบที่ที่ให้ชมกันนี่แหละครับ ก็ พวก เศรษฐีผู้ดีมีอันจะกินนี่นิยมบูชาบูชาขึ้นคอนะครับอันนี้คือพิมพ์นิยมนะครับ จะให้ชมแค่สององค์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ชมพิมพ์ขี้ตาแล้วก็ตามด้วยจอบเล็กจอบใหญ่นะครับ